สวัสดีครับ ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ ก็คือ ต้นไม้ที่ชื่อว่ามะฮอกกานีนะครับ ผมปลูก ตั้งแต่ต้นแค่ ต้นแค่หน้าแข้งผมนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีครับ ตอนนี้มันสูงเท่าผมแล้วครับ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ ดูเหมือนว่ามันจะสูงกว่าผมแล้วครับ เป็นไม้ที่ผมแนะนำนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลต้นไม้นะครับ เป็นไม้ที่ทนแล้ง ผมแทบที่จะไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ มันก็อยู่ของมันเองได้ ส่วนคุณค่าของมันนะครับ เนื้อไม้ของมันเนี่ย ใช้ทำเครื่องดนตรีนะครับ หรืออาจจะใช้ทำของเล่นนะครับ ที่เป็นไม้นะครับ ก็คือเป็นเนื้อไม้ที่ละเอียดนะครับ ถ้ามันต้นใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ แนะนำครับ แทบไม่ได้รดน้ำเลยครับ เพราะเวลาผมเข้าสวนมาทีไรนะครับ คือมันก็ไม่ค่อยมีอาการงองแงอะไรนะครับ ใบมันก็ยังเขียว ต้นมันก็โต แล้วมันก็แตกยอดขึ้นในทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ผมไม่เหนื่อยกับมันนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเหนื่อยกับมันนะครับ และนี่คือต้นมะฮอกกานี หนึ่งปีครับ หนึ่งปีก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนแล้วนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ